สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูสายรุ้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับการเรียนวิชาภาษาไทยของนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 55 วัดโบสถ์ดอนพรหมเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กับคุณครูหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วตามคุณครูมาเลยค่ะ ค่ะกลับมาพบกับคุณครูเลยนะคะเด็กๆคะวันนี้คุณครูมีปริศนาคำทายมาทายค่ะประมาณ4ข้อด้วยกันเด็กๆอยากทายไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วข้อที่1ค่ะ น้ำอะไรเอ่ยหมายความว่าถ้ามีโอกาสให้รีบทำ ขึ้นต้นด้วยน้ำนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก น้ำขึ้นให้รีบตักค่ะ ข้อที่2ค่ะ น้ำอะไรเอ่ยช่วยบอกหมายถึงพูดไม่ออกเพราะกลัวจะมีภัย แก่ตนหรือคนอื่น นั่นคือน้ำอะไรคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก น้ำท่วมปากนั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะ น้ำอะไรหนอหมายถึงเมื่อหมดอำนาจความชั่วก็จะปรากฏขึ้นมาค่ะ ติ๊กตอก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  น้ำลดตอผุดนั่นเองค่ะ ข้อที่4ค่ะ น้ำอะไรหมายถึงทีใครทีมันรีบทายเร็วพลันมีมดและมีปลาค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก น้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลานั่นเองค่ะโอ้เก่งมากเลยเด็กๆตอบถูกกี่ข้อคะ4ข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ รู้หรือยังคะวันนี้คุณครูจะพาเรียนเรื่องอะไร นั่นก็คือเรื่องของสำนวนไทยนั่นเองค่ะเด็กๆทราบไหมคะว่าสำนวนไทยมีกี่ประเภท มี3ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทที่1นะคะ เรียกว่าสำนวนค่ะ2นะคะเรียกว่าคำพังเพยค่ะ3นะคะเรียกว่าสุภาษิตค่ะ ซึ่งแต่ละประเภทก็จะมีความหมาย ใกล้เคียงกันนั่นเองนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้ความหมายที่1เลยค่ะการใช้สำนวนไทยความหมายที่1สำนวนไทยหมายถึงอะไร นะคะสำนวนไทยก็หมายถึงถ้อยคำนะคะหรือข้อความที่กระชับ นะคะคมคาย นะเช่น คำว่า คางเหลือง คำว่า ตาลยอดด้วน คำว่า
Okay. Yeah.
งอมพระรามอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ประเภทที่2ค่ะคำพังเพยค่ะ คำพังเพยก็คือ ถ้อยคำที่ใช้เปรียบเทียบ หรือ ใช้ บอกถึงที่มาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั่นเองนะคะให้เข้ากับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เป็นการกระทำของคนในปัจจุบันอย่างเช่น อะไรเอ่ย ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ อะไรอีกคะ เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด อย่างนี้เป็นต้นนะคะ และประเภทที่3ค่ะเรียกว่า สุภาษิตค่ะสุภาษิตง่ายๆเลยถ้อยคำที่ พูดขึ้นมาแล้วให้เป็นข้อคิดเป็นคติธรรมในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนั่นเองนะคะเช่น ธรรมะย่อมชนะอาธรรม อะไรคะ ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี อย่างนี้เป็นต้นนะคะเด็กๆค่อยเรียนรู้ตามนะคะคิดตาม เดี๋ยวคุณครูจะมีภาพสำนวนสุภาษิตให้เด็กๆได้ดูและศึกษานะคะและจากนั้นให้เด็กๆเขียนสำนวนสุภาษิตในรูปภาพเนี่ยนะคะลงในสมุดภาษาไทย ครูก็หวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจนะคะ ค่ะเมื่อเด็กๆได้รับความรู้เกี่ยวกับความหมายของสำนวนไทยแล้วนะคะก็คือสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยและอย่าลืมนำมาส่งคุณครูตอนเปิดเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอนำเสนอความรู้นักเรียนเพียงเท่านี้ขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ